สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
โอ้เมนูอร่อยเยอะแยะเลยเนี่ย
ครับ
อืมอืมอร่อยครับ
หอย
อันนี้ ชื่อร้านอะไรครับเนี่ย
คูเลยำครับคูเลยำอยู่
อยู่อำเภอตำบลไหนฮะ
อำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะครับผม
อืม อร่อยครับ อันนี้
อร่อยเนาะ
อร่อย
อืม
เตรียมให้ใครครับเนี่ย
ลูกค้าครับลูกค้าสั่งมานะครับออเดอร์มาสี่เมนูก็เลย
เขา ชื่ออะไรลูกค้าชื่ออะไรสั่งมา
เอ่อสมพรสมพร
อืม ผิดแล้วพี่ผม
อ่ะเราชื่ออะไร
ชื่อเปาครับ
เอาคนละคนด้วยนี่
เอามาเห็นวางไว้อยู่นี่เอา
อ้าวเรามานั่งกินได้ยังไง
ไปแล้วไปแล้ว สวัสดีครับอยู่กับเราได้เดี๋ยวจัดให้นะครับวันนี้ผมก็มากิน ร้านร้านครูระยำนะครับ ซอย อันนี้มันเป็นซอยวัดโพ อำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะครับก็ YouTube ของครูครูระยำก็เดี๋ยวผมแปะไว้ให้นะครับแล้วก็ สั่งก็เดี๋ยวมี Facebook แปะไว้ให้อีกทีนะครับก็ถ้าสนใจก็ติดต่อทางนั้นเลยครับหรือว่ามากินที่ร้านก็ได้ครับ ไปครับไปดูครัวกันว่าเขาทำสะอาดหรือเปล่า อันนี้ก็เป็นเป็นเมนูก็เตรียมต้อนรับครับก็เป็น หอยนางรมอันนี้ อันนี้สั่งน่าจะน่าจะเป็นทะเลมาจากอินโดใช่ไหมครับเนี่ย ไม่ใช่ของมาจากอินโดใช่ไหมครับ
อันนี้ของไทยรอบที่แล้วเวียดนามมาแล้วแบบผมผมอ่ะ หอยนางรมจะมีสองแบบนำเข้าจากเวียดนามกับของไทยของไทยตัวเล็ก
สภาพ
แต่จะหวานเวียดนามตัวใหญ่แต่จะขม
อันนี้ก็เป็นห้องครัวครับ
ข้างบนด้วยข้างล่างรก
อันนี้ อันนี้ก็ ถือว่าถือว่าสะอาดอยู่ครับก็นั่นแหละครับขอย้ำอีกทีว่า อำเภอสังขะ ซอยวัดวัดโพกลางครับใช่ไหม
วัดโพธาราม
วัดโพธารามครับผม ก็มาสั่งกินได้ครับรับคนละครึ่งด้วยนะที่เนี้ย
Okay.
ใช่รับหมดครับ
คนละครึ่งหรือว่ารักนายกไม่รักก็มากินได้เหมือนเดิมนะครับเขาอันนี้นี่เดี๋ยวพาไปดูครัวนิดนึงครับ
เมนูแรกผัดเผ็ดกบครับ
นี่ผัดเผ็ดกบ
อ่าผัดเผ็ดกบให้กิน เรียบร้อย
สวัสดีครับ
ดีครับผม
ครับวันนี้ผมก็มาอยู่ที่ร้านครูละยำนะครับ
ครับผม
อันนี้ผมผมพูดถูกใช่ไหม
พูดถูกครับ
ครับผมก็ส่วน Facebook แล้วก็ เกี่ยวกับ ช่อง YouTube ที่ครูทำผมก็แปะไว้ตั้งแต่ต้นคลิปแล้วเนาะหรือครูคุณครูจะฝากอีกรอบหนึ่งก็ได้ครับ
ครับ ฝากด้วยครับนะครับ เนื่องจากว่าแฟนคลับเยอะเนาะ ช่องได้เดี๋ยวจัดให้นี่สามหมื่นแบ่งมาคุริยำสักสามร้อย
ไปสักพันห้าก็ได้ครับ
โอ้ขอบคุณมากครับก็นะครับช่อง
เออ
YouTube นะครับครูระยำ Channel นะครับ แล้วก็เพจทางร้านก็ อ่าครูระยำร้านครูระยำเลยนะครับผม
อันนี้ TikTok มี TikTok ไหมครับลืมถาม
TikTok ผม มีครับ แต่ผมตั้งชื่อไว้ยาวเกินมันภาษาอังกฤษด้วยก็เลย
อ๋อ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่ครับขึ้นไว้เดี๋ยวผมแปะไว้ให้ครับ
โอเคได้ได้ขอบคุณมากเลย
ก็ เมนูนี้ถ้าถ้าขายจริงๆทางร้านเท่าไหร่ครับเมนูนี้
อันนี้ถ้าเป็นกุ้งนะครับทะเลก็แปดสิบ
ครับ อ๋อ
หอยร้อยยี่
ร้อยยี่เนาะ
นะครับ ทะเลถังจะร้อยเก้าเก้ากบนี้พิเศษเดินตลาดเมื่อวานก็เลยซื้อมา
อืม อ๋อ อันนี้
นะครับ
เยอะนะครับเนี่ยร้อยยี่เนี่ย
ใช่ครับสามกระปุก นะครับสามกระปุก
ทะเลถังร้อยเก้าเก้า
ครับร้อยเก้าเก้า
โอ้ คุ้มคุ้มเนี่ยทำมากับแฟนมากับอะไรเนี่ยคุ้มคุ้ม
ถ้าใช่ ถ้าในกรุงเทพก็จะสามร้อยขึ้นครับ
สามร้อยเนาะอันนี้ อันนี้ยำแปดสิบ
ยำกุ้งสดแปดสิบถ้าถ้าอาหารทะเลจะไปที่แปดสิบ แล้วก็อาหารตามสั่งก็สี่สิบห้าสิบ
ไอ้กบก็ประมาณร้อยยี่แหละจานเนี้ยผมเคยกินร้อยยี่ร้อยห้าสิบนี่แหละ
อ่า ครับผม
เนี่ยครับ ครับผม ชิมเลยครับ
เอาเลยครับ
<coughs>
<laughs> เอาเลยครับ
อืมแล้วครู อาชีพหลักคืออะไรครับเนี่ย
อาชีพหลักรับราชการครู นะครับเราก็มาเปิดร้านช่วงเย็นเอาสิบหกนาฬิกาสี่สิบห้าทีก็เริ่มเปิดร้าน
อืม อ๋อ
นะครับ รับออเดอร์ช่วงเย็น นะครับ ปิดสามทุ่ม
สามทุ่ม
ครับ
นี่มีเบอร์โทรไหมครับลืมทำ
เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์สอง
อืม
แปด ศูนย์ ห้า เจ็ด เจ็ด ห้า นะครับ
อันนี้โซนสังขะ
โซนสังขะนะครับ
ก็เขามีอันนี้อะไรนี่ไอ้ฟาสบ่
ส่งใช่ Fast Delivery กับ Ant Delivery ครับ โหลดแอป
ส่ง
ส่งได้เลยนะครับ
ครอบครอบคลุมถึงไหนเนี่ยถึงบัวเชษไหม
Fast นี่ถึงบัวเชษครับ แต่ Ant น่าจะในละแวก
บัวเชษ
เขามีกำหนดตามกิโลของ Ant นะครับ
อืม
แต่ Fast นี่ถึงบัวเชษถึงสำเภาลูนถึงจรัสนะ
ก็ดีเนาะ โว้
น่าจะถึงเกือบเกือบ
โคตรไกลเลยนะ
ครับเกือบเกือบ
บ้านจรัสนี่ อันนี้
นะครับ
ใครถอนมันอยู่แถวบ้านจรัสนี่ก็สั่งได้นะครับ
สั่งได้สั่งได้ครับ ลองติดต่อดูนะครับ
ไปกิน
ติดต่อโหลดแอปพลิเคชันดูเขาจะแจ้งบอกว่านะครับ มันมีระยะทางในการส่งของเขาอย่างโบเช่ก็ประมาณเจ็ดสิบบาท
ครับ
ครับเจ็ดสิบบาท ถ้าเราเติมน้ำมันมาเองก็ประมาณร้อยหนึ่งอ่ะ
อืม
ครับผม ก็จะให้กินก็ signature ของร้านที่ขายดีตั้งแต่เปิดนะครับผมเปิดตั้งแต่โควิดรอบที่แล้ว
อืม
นะครับน่าจะปิดโควิดรอบนี้แล้วมา
ได้ข่าวว่าเดือนหนึ่งกำไรสี่ห้าแสนเนี่ยครับ
โอ้ <laughs> โอ้
ส่งมาเลย <laughs> อันนี้ไม่ใช่นะครับพูดเล่น
เออ เออพูดเล่นนะพออยู่ได้ครับพออยู่ได้พออยู่ได้ครับผม
อยู่ได้เนาะ มันก็แต่ ผมเห็นบางท่านที่เป็นครูเขาก็อาจจะมีบ้านสวนบางคนก็เล่นไก่ชนอันนั้นก็เจ็บอยู่
อ่า
<laughs> ถ้าไก่ถ้าไก่ไม่เข้าแข้งก็เจ็บ
ใช่ใช่ ครับผม อืม
อันนี้เปิดถึงปียังครับนี่
ปีปีนิดๆละโควิดรอบแรกเลยครับจนโควิดโควิดรอบนี้นะครับ
อืม ก็ผมเห็นวันนั้นไปช่วยเหลือสังคมอยู่ไหนครับวันนั้น
อ๋อวันนั้นเทศบาลแจกเนาะแจกถุงยังชีพมาส่วนหนึ่งก็เยอะนะถ้าไล่เป็นเงินก็เกือบพันนะ
อืม โอ้
ข้าวสารอย่างเงี้ยข้าวสารห้ากิโลไข่แผงหนึ่งมาม่านะครับแล้วก็ไปเผื่อน้องพวกตาดาน เขาซื้อบ่อยด้วยแล้วพวกนี้มันเขาโทรมาก็ต้องออกโทรมาก็ต้องออกคือ
อืม
อาชีพเขาเป็นอาชีพที่ช่วยเหลือชุมชนจริงทีนี้มันก็อ่ะตรงนี้เราพอช่วยได้เราก็ช่วย
อืม
นะครับ
ครับผมถือว่าดีนะครับ
ครับ
ก็ ช่องผมก็เหมือนกันครับอย่ากดข้ามโฆษณานะครับยี่สิบ
ใช่ใช่
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้
นั่นกุ้งยังไม่ตาย <laughs> กุ้งยังไม่ตายนะ
ไอ้ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ผมว่านี่ครับผมเอาไปช่วยเหลือสังคมแต่ตอนนี้
อ่า ครับผม
ยังไม่ได้
นะ
ของกูถึงสิบเหรียญยังนี่
ใกล้แล้วครับ
โอ้ไปแล้วผมเพิ่งสี่เหรียญเอง
ครับโอ้ยของเราคนดูเยอะเดี๋ยวก็ไปเร็วนะครับ
ครับผม
ช่องนี้คนดูเยอะครับนะ
ไม่เยอะสามสี่ร้อย
เออ เออ <laughs> นะ
ช่วงช่วงนี้เหมือนขี้เกียจตัดแล้วแล้วโทรศัพท์ไอ้ที่ ที่ตัดมันเริ่มอืด
อ๋อไปลบไอ้นั้นออกไป วิดีโอที่อยู่ในเครื่องนี้
เพราะผมผมลบทิ้งหมดเลยเวลาผมไม่เคยเก็บไว้
ครับ
มันน่าจะพอตัด สองปีได้แล้วมั้งมันก็ สมเวลามันแล้วแหละ
เออพูดง่ายๆอยากได้เครื่องใหม่
<laughs> รอเวลา
<laughs> บอกแฟนอยากได้เครื่องใหม่
วันไหนว่างๆก็แกล้งทำตกทำอะไรบ้าง
ใช่ใช่
<laughs> อันนี้ นี่เนาะ
ข้าวโพดครับ
อร่อยนะผมว่า
ข้าวโพด คือหลักๆเลยเจ้าต้นตำรับเขาจะเทกับกับพื้นเป็นกระดาษเหมือนกระดาษรองข้าวมันไก่ข้าวอะไรเงี้ยแล้วก็มีถุงมือให้เขาจะกินกันแบบ นะครับ ใส่ถังมาแล้วก็เทปุ๊บอันนี้เราก็มาประยุกต์นะครับพวกซอสพวกอะไรเราประยุกต์เองใส่เอง
แต่ผมว่า ถ้าจะถ้าช่วง ช่วงที่ไม่โควิดผมว่าคนน่าจะมานั่งเต็มทุกวันเนาะ
ครับผมก็บางทีก็ทำไม่ทันผมจะไม่ค่อย
เพราะว่า สไตล์อาหารแนวนี้สังขะผมไม่ค่อยเห็นนะ
ครับผมครับ
เห็นอยู่สายสายนอกแต่เขายุบไปแล้ว
ใช่
<laughs> จะมีผู้หญิงมามานั่งเสิร์ฟ <laughs> ขับผ่านไงตอนนั้นผมเรียนอยู่เส้นนั้น
<laughs> เอาเยอะแล้วไปบ่อย <laughs> อ๋อเส้นนั้นเส้นนั้นน่าจะเฉินน่าจะถนัด
เจนได้กิน
เฉินน่าจะหนักนะหน้าบ้านหน้าทางเข้าบ้านเขาน่าจะถนัด
อืม อืมเขาดูอยู่แล้วเขาว่า
เออ
เมื่อโควิดเดี๋ยวเขามาอยู่ถ่ายรูปส่งให้เขา
ใช่ใช่ใช่ บอกบอกเขาอยู่ว่าน่ะว่างก็มาเดี๋ยวดูแลให้เขาบอกเออ
อืม
อยู่ชนบ้างถ่าย เอ็ม วี บ้างถ่ายนู่นนี่นั่นบ้างเยอะครับเขาพิธีกรอีก เนาะ
นี่ก่อน งานเยอะ
ครับผม
แล้วก็เรื่องผู้หญิงก็เยอะ
อ้าวเหรอเฉินเป็นคนอย่างนั้นเหรอ <laughs> อ๋ออ๋อของเราไม่เนาะ
ไม่มีหรอกไม่มีหรอก
ไม่มีนะ
ครับผมก็ ประมาณนี้เนาะอาหารถือว่าอร่อยครับผ่าน
ครับผม
ถือว่าสุดยอดแหละผมว่าเพราะว่าโซนสังขะผม
ครับ
ผมอยู่นี่ผมก็
อ่า
เคยเรียนเคยอะไรผ่านกินทุกร้านแหละ
ครับ อืม
ถือว่าลองเข้ามาโดนมาตำกันดูนะครับก็ฝากกด
ครับผม
กดไลค์กดแชร์กดซับให้ของครูครูระยำแล้วก็ช่องผมด้วยนะครับ
ครับ ครับผม
ส่วนคลิปนี้ขอลาตัวไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับผม
มันต้องขอตัวลาด้วย
ขอลา <laughs> ค่อยค่อยไปย้ำสองรอบก็ได้ <laughs>